เฝ้ารอจนพรจะมา ที่ใต้ยอดไม้เรียงลายสลับ รอจนพรจะมา และต้องถึงวันหนึ่งบ้าง แค่หลับตาไว้ก็เห็นเด็กสาวที่เราควรเป็น
สวัสดีค่ะทุกคน เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลย เมื่อนักแสดงสาวอย่างโบเมลดาสุขศรีผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยในภาพยนตร์ Disney Snow White ปรากฏตัวในชุดคอนเซปต์ของการ์ตูนดังในชุด signature สีน้ำเงินเหลือง พร้อมทำผมสั้นติ่งหู ผูกโบสีแดง โดยชุดนี้นะคะ เป็นชุดจากแบรนด์โพเอมแบรนด์ของไทยเรานี่เอง ซึ่งมีชาวต่างชาติเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมเยอะมากเลยค่ะ ว่าทำชุดออกมาได้ดีกว่าในภาพยนตร์เสียอีกสื่อต่างชาติต่างให้ข่าวว่าสโนไวท์ไทยเหมาะสมมากกว่าสโนไวท์ในภาพยนตร์ ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Snow White แบบ Live Action ได้ประเดิมฉายสัปดาห์แรกในสหรัฐอเมริกา แต่กลับทำเงินได้เพียง 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1,456 ล้านบาทเท่านั้น โดยคาดกันว่าจะเป็นหนัง Live Action จากแอนิเมชันเจ้าหญิงที่ทำเงินได้น้อยที่สุดของดิสนีย์ สวนทางกับทุนที่สร้างที่สูงถึง 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 9,147 ล้านบาท ซึ่งจากสถานการณ์นี้นะคะ สร้างความปวดหัวให้กับดิสนีย์เป็นอย่างมาก เพราะนี่คือหนังที่ใช้คนแสดงจริง Live Action จากแอนิเมชันเจ้าหญิงที่ใช้ทุนสร้างที่สูงมากแล้ว แอนิเมชันต้นฉบับยังถือเป็นคอนเทนต์แรกๆที่ทำให้บริษัทโด่งดังมากจนถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ และเมื่อโบเมลดาสุขศรีผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยในภาพยนตร์ Disney Snow White ปรากฏตัวในชุดคอนเซปต์ของการ์ตูนกลับกลายเป็นที่ฮือฮาได้รับเสียงตอบรับดีมากทั้งจากในประเทศไทยเองและต่างประเทศด้วย มีสื่อต่างประเทศนำไปลงข่าวมากมายเลยค่ะ แอดมินจะขอยกตัวอย่างอย่างเพจดัง เพจ Emperor Renzo ได้โพสต์ภาพโบเมลดาในชุด Snow White และมีข้อความว่า Snow White from Thailand is better than Disney movie Snow White จากประเทศไทยยังดีกว่าในภาพยนตร์ดิสนีย์เสียอีก งานนี้ทำให้ชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ อาทิเช่น เลือกเธอเลย ผมรับรองได้เลยว่าเรตติ้งจะสูงกว่าในปัจจุบันนี้ ส่วนทางด้านแฟนคลับของโบเมลดาจากกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์ว่า เธอเป็นดาราสาวไทยและมีชื่อเสียง และเธอไม่ใช่สาวประเภท2นะ เธอชื่อโบเมลดา คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาบอกว่า เธอดูดีกว่าและสมเหตุสมผลมากกว่าคนที่พวกเขาเลือกซะอีก สโนไวท์ได้ชื่อนี้มา เพราะผิวของเธอขาวราวกับหิมะ ดังนั้นใช่แล้วที่ออกฉายอยู่นี้ดูไม่สมเหตุสมผลเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นสโนไวท์ที่ดีกว่าราเชลซีเกอร์อีก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ตัวปลอมมันดีกว่า 10 เท่าเลย คอมเมนต์ถัดมาค่ะ จริง ฉันเห็นด้วยกับคุณ และชุดของเธอดูดีกว่าในหนังเสียอีก ชุดของเธอออกแบบโดยนักออกแบบชาวไทย โพเอม คนอินโดนีเซียคนนี้ก็บอกว่าดีกว่าของดิสนีย์อีก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ดูเหมือนว่าคนเอเชียยังมีผิวขาวราวกับหิมะ ที่ดูไม่เหมือนลอร์ดฟาควาดเลย ฮ่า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  ส่วนสาวอเมริกันคนนี้เธอคอมเมนต์ว่า พูดตามตรงเลยนะ หากดิสนีย์เลือกนักแสดงหญิงชาวเอเชียที่มีผิวซีด ถือเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากผิวขาวซีดเป็นที่ต้องการอย่างมากในวัฒนธรรมเอเชียหลายแห่ง ฉันคิดว่าดิสนีย์น่าจะทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้ และยังคงรักษาเกี่ยวกับความหลากหลายของดิสนีย์ไว้ได้ ไม่ใช่ว่าฉันคิดว่ามันจำเป็น เพราะมีอีกหลายโอกาสที่ดิสนีย์จะรวมเอาความหลากหลายไว้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงต้นฉบับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ แม้แต่ชุดก็มีคุณภาพดีกว่า แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะคะว่า ชุดของเธอได้รับการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวไทย โพเอม อีกคนก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้อีกว่า ออกแบบโดยโพเอม แบรนด์ของไทย คอมเมนต์นี้เป็นของคนอเมริกันค่ะ เขาบอกว่า ผมของเธอสวยกว่าราเชลซิกเลอร์สถึง100 เท่า คอมเมนต์ต่อมานะคะนี่คือสโนไวท์ที่แท้จริง งดงามเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โบเมลดา ดาราสาวไทยชื่อดัง ผู้ให้เสียงพากย์สโนไวท์เวอร์ชั่นไทย คอมเมนต์นี้นะคะก็บอกว่า ชุดนี้ดีกว่าชุดดีไซเนอร์จากอเมริกาเยอะเลย มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เป็นแบรนด์โพเอมดีไซเนอร์คนไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จะมีสโนไวท์เวอร์ชั่น Thailand ฉายไหม ก็เรียกว่าโบเมลดาเมื่อเปิดตัวในชุดของสโนไวท์แบบนี้ก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกทั้งหลายๆคนยังชื่นชมชุดที่ตัดเย็บได้ดีของแบรนด์ไทยอย่างโพเอมด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะมานำเสนอเรื่องอะไรบ้าง ทุกคนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ